รถแอร์ชั้นหนึ่งชำรุดนะคะขณะนี้เจ้าเจ้าหน้าที่กำลังแก้ไขอยู่ค่ะหากทราบเวลาออกจากสถานีชุมทางบางซื่อได้เมื่อไรทางสถานีจะประกาศให้ทราบอีกครั้งค่ะ สถานีชุมทางบางซื่อต้องขออภัยในความไม่สะดวกในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ใช่ถ้าไม่ไปนั่งนะครับ มีคนไปนั่งแล้วก็ถือว่าสละสิทธิ์
การออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วไปรับคนโดยสาร
แต่ว่าก็น่าจะไป
สถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีเชียงใหม่และบางซื่อ
เดี๋ยว
station
วางเรามีที่นั่งกันไปนั่งก่อนตรงนี้เขามีที่นั่งอยู่แล้ว ไม่งั้นก็ไม่หายสวยไม่มีที่ให้เราเข้าไปยังที่เหลือ นั่นแหละ ยังข้างล่างอยู่เดี๋ยวถ้าคนอื่นขึ้นมาก็ไปนั่งนะ พระคงไม่มีแล้ว เอ็นดูเราทุกไปทั่วเลย
ป้ายสี
ได้